เจ้าสบายดี สวัสดีจ้า มานิกมาพบมาพอกันนาตาลีกาแฟพี่น้อง สิพาไปกินข้าวกับป่นปลาแห้งใส่มะเขน ใส่มะเขนกับผักกระถินคุยพี่น้องปองปลายแซ่บแซ่บกินน้ำกันเด้อไป พี่น้อง ป่นปลาแห้งเด้อ ป่นปลาแห้ง มะกะถิน มากินข้าวยามแลง
ระวังผู้บ่าวเหม็นปากเด้อ มันแรงเด้อ
บ่เหม็นดอก
ผู้บ่าวมาหาบัดสิบ่ได้ได้ตัวนี้
ป่นเจอก็มาเขนพี่น้อง มาเขนแซ่บแท้ยังนี่ แซ่บคือยังนี่ เว้าลุงหน้าลุงหลังปะ <laughs> เฮ็ดคำเขาใหญ่ๆ พี่น้องมันสิได้แซ่บ
เอาไปเฮือนย่าได้ซะ ไปเฮือนย่าเห็นนะเด้
ไปเฮือนย่ากะลักกินเลย
แอบแซ่บอยู่ห้องน้ำเนาะ
เบิ่งสิคุย คุยคำใหญ่ๆ คำบอกใหญ่พี่น้องแซ่บแท้ๆ
ผู้บ่าวขี่รถไกลทาง
ขอบขอ เบิ่งสลักแขนพี่น้อง <laughs> แซ่บแท้ๆ แล้วกระถินน้อย บำรุงสายตาพี่น้องคนละอันนี้นะ
แต่บ่บำรุงกินปลา
จะกินปลามันบ่ได้ ตัวนี้เห็ดน้อยมันบ่รู้ปากพี่น้อง ปากผู้ขายน้อยโพด
เอ้า มีคนอยากนำ
ไม่ใช่มีคนจมนำ แซ่บพี่น้อง ธรรมเขต อันนี้เหมือนกระป๋อมแม่ไข่เด้อพี่น้อง ท้อง คำใหญ่ๆ ปลาแห้งลองป่นที่พี่น้องแซ่บไปได้
เห็ดคำใหญ่ค่ะผู้สาว โอ้ย
เห็ดยั่วผู้บ่าว อ้าว โอ้ย หมดกระครบ หมดกระครบ แซ่บเธอ มา มา ถ้าปุ่นมา แซ่บแท้ๆ อันหยัง แซ่บ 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 มะกะถิน ผักกะสีพี่น้อง มะกะถินมักใหญ่ แซ่บพี่น้อง คำข้าวใหญ่ๆ คำข้าวใหญ่ๆ พี่น้อง เผ็ดค่ะพี่น้องเผ็ดค่ะ เผ็ดแท้ๆ มาเด้อมาเด้อ อุ้ยคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆพี่น้อง
เพิ่นได้แค้นข่าวบ่
ลอกพัก คำใหญ่ๆพี่น้อง หมักกี่หินกี่ไป <laughs> หมักกี่หินเอาไปได้นะ
กับแขวหัก
ผักกระถินพี่น้อง ผักกระถิน เหม็นปากหักกินแซ่บของหมัก คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆพี่น้องโป่งปลาย
โอ้โห ถ้าประจำก็เราก็ดี ผู้บ่าวบอกเลิกบ่น้อ
ผู้บ่าวบอกเลิกบางไดมาครับครับนี่เลยมาเครียดกับถ้วยป่น <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อพวกนั่นเด้อมือกล้องไม่ได้กินดอก ประตูกังเงียงไปทางหน้า
อ้าวเจ้าก็ถวยความ
ประตูกังเงียงพี่น้องเอ้ยคิดว่าผู้บ่าวประตูอะไร เห็นเด้
น้ำบ่มีเด้อ อดเอาเด้อ น้อง
สิกินน้ำน้องช้าเลยพี่น้อง
กินน้ำน้องซะเอา
กินน้ำน้องช้านี่แล้ว
ผู้บ่าวมาส่งน้ำ
น้ำกินกับบ่มีแล้วโอ้ยน้ำอนามัยน้ำอันกระตุกใหญ่กระเบิด ป่นปลาเหงครับอันกับ ผักกระถินกับอันยัง ขมากยังนี่นะมาเขตนะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้า หมดก็ครบพอหมด <laughs> เอาที่เพื่อนๆเอาที่หอมๆแต่บ่แม่นยาหม่องนะพี่น้อง <laughs>
ข้าวตกปากผู้บ่าวคือทอด
ใช่
ข้าวตกปากผู้บ่าวคือทอดเจ้าบอกเลิกเจ้าปากคือทอดเจ้าอีก
ไม่ได้ผู้ใหม่ <laughs> ไม่ได้ผู้ใหม่คือโทษ เอาใหญ่ๆบอก ทำเขานะ
ใหญ่ๆไปเลย
เอาใหญ่ๆพี่น้อง สะใจ สะใจกับความหัก ที่นำผ้าเข่ามานี่นะ บานเพื่อเวอร์ <laughs> ใหญ่พูด ใหญ่พูด โทษพี่น้องใหญ่พูด เอาแน่นอนคือนานะ หมดก็ครบพอหมด มันก็แซ่ กินกับป่นกับแจ่วกับเป็นไม้พี่น้อง
หมดแดงไพ่คือติบเข่า
ไม่ใช่ จะพาเล็กนักครบนะ เทพพี่น้องเทพ มือกล้องก็เปลี่ยนตลอด หมดครบ ครบอะไรพี่น้องหมดครบ <laughs> จะเผาง่ายบอนก่อนพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อหมดครบ
ทางกอทางไพ่หนัง
ได้ที่แหละพี่น้อง
ง่ายบอก
อยู่หันหมดครบ มาใกล้กอยังนี่นะก็ไผ่บ่
ก็สิไข่
กอสิไพ่
ก็สั่งไผ่
ก็สิไข่
ก็สิไข่
หัวสิไข่เด้
ทานเอาปัวจะได้มาว่าก็ไผ่ <laughs> ลูกหนาลงหลัง ที่ภาพก่อน พี่น้อง ถ้าอยากคอมเมนต์ถ้าอยากติดตามนาตาลี ให้เขียนนอหนูชละอา ตอเต่าชละอาลอลิงชละอี ชละเอตัวพอเป็นคาเฟ่พี่น้อง โอ้เจ็บเด้อบักฮีจะมาแลมใช่นะ เบิ่งไพ่เบิ่งดวงก็ได้เด้อพี่น้อง เบิ่งไพ่เบิ่งดวงก็ได้ ดวงวันจันทร์ดวงวันอังคารดวงวันศุกร์ดวงวันเสาร์ก็เบิ่งได้โทรมาเด้อติดตามมาได้ คำบักใหญ่พี่น้องเอ้ย กินข้าวแรงพี่น้องวันนี้นะ ก้อนขี้คำก้อนขี้แรง กันกินคำยันผู้บ่าวมากเลยบ่มีเวลากินพี่น้องเอ้ย ง่ายสองบอนหมดครบ แซ่บแท้ แซ่บพี่น้องแซ่บ เสียงคือเสียงผี
เสียงหลานน้อยติดปลา
เชียงลานพี่น้อง ลานก็อยู่ข้างนั้น ผู้ข้างอยู่ข้างนี้ บ้านพี่อยู่พังขนงนะบอก น้องบุปิดได้จะมีได้ แซ่บจะได้พี่น้อง มือโก้งไม่ได้กินน้ำผู้ขาดอก แซ่บแซ่บแซ่บ ลืมเบ้าพี่น้องเอ้ย แต่ร่มลมตกบรรยากาศเย็นๆยามแลงวิวรอบข้างเฮือนนาตาลีเย็นเย็นพี่น้อง คันฮ้อนกระโดดน้ำคันบ่ฮ้อนก็อยู่เทิง นี่นองน้ำ มันร้านเช้ามาถ่ายให้มาเป็นมือกล้องให้ สองคน ทำมาใหญ่ใหญ่พี่น้องมันจะแซ่บ อิ่มไว บรรยากาศเย็นๆยามแลง เต้นร่มลมตกพี่น้อง กินข้าวลาแรงกินฮอดผู้บ่าวเด้
เปิดเพลงคิดฮอดผู้บ่าวเปิดอยู่บ่
โอ้ย สำหรับเขาก็อับดำพี่น้อง แซ่บแซ่บ โอ้ย แซ่บเด้ <laughs> เมาเหล้าขาวพี่น้อง
โอ้ยมันสิพรผู้เดียว
ม่วนม่วนพี่น้องม่วนม่วนม่วนยามแลง
เดี๋ยวจะไปกินข้าว
เดียบขอเสียงแน่ขอเสียง <laughs> กินข้าวก่อนพี่น้อง บ่ต้องบ้า นี่ เครียดผู้บ่าวบ่มักสิจ้ำแห้งๆถ้วยโพดนี่บ่ได้โซ สิล้มปากบ่พี่น้อง มามามา มา มา เยียบเยียบ ขอเสียงแน่ขอเสียงแน่
โอ้ยแล้วสิได้กินข้าวสิให้ปิดเพลงแท้
ขอโทษขออภัยเด้อ บ้ามือนะบ้าพี่น้อง บ้าครึ่งหนึ่งบ้าครึ่งหนึ่งยังบ่บ้าครึ่งหนึ่ง หมดขอครบพี่น้องขอโทษขออภัย อันนี้บ่แม่นเกิดภูเขา เหยียบขอเสียงแน่ แทบจะได้ไปน้องเอ้ยที่ว่าเนี่ยมีเสียงเพลง พระเจ้าว่า ดีสายตาสำหรับคนเบิ่งโทรศัพท์ อิ่มนะ แทบพี่น้องแทบมามามา <laughs> โอ๊ยท้องประโยชน์ออกโยชน์ออก ได้ว่ากล้องนะพูด <laughs> นึกว่า ปวนไฟแหงพี่น้อง ผู้ข่าบากล้องทั้งพลเดทั้งที่ ปวนไฟแหง มากแข็ง <laughs> เมาพี่น้อง
เมามาแขง
เมาปวดฟ้าแหง เหยียบเหยียบ เอาเข้าไปเหยียบ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องปองปลาเอฟซีทุกคน บ้าผู้ข่าบ้ามันโทษขออภัย กินข้าวพี่น้องข้าวไปสิเบิดแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อพี่น้องปองปายสวัสดิ์สนใจ นอหนูจระอา โตเต่าจระอาลอลิงสระอี สระเอแล้วก็ตัวพ่อพี่น้องหากกดไลค์กดแชร์นาตาลีในเด้อที่ต้นภูขาในตาน้อยดำๆพี่น้องเอ้ย ถ้าไพ่อยากดูดวงอยากเบิ่งไพ่ไพ่วันจันทร์ไพ่วันคานไพ่วันพุธไพ่วันพฤหัสผู้ขาเบิ่งได้เด้อพี่น้องป้องปาย ฝากกดไลค์ฝากติดตามนางค่ะถ้าว่ายินดีก็นำหมดเดือนเด้อพี่น้องนะเอ้ากิน <laughs> กินบ่ มือกล้องอยาก เหยียบ ลูกหน้าลูกหนังผู้ขาเมาปุ่นพี่น้องเอ้ยโทษขออภัยเด้อ ทำใหญ่ๆผู้ขาก็อิ่มเลย มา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  มา โอ้ยจะบักคำใหญ่พี่น้อง จะเที่ยวจะเที่ยวจะความอะไรขอแน่
อืม
พี่น้อง นาตาลีก็กินข้าวอิ่มเลยเด้อพี่น้องป้องปายทุกคน คลิปนี้ขอจบที่นี่เนาะบ๊ายบายกันหน้าพบกันใหม่
แป๊บหนึงจ้าไม่